สวัสดีค่ะ แม่ก็มีปัญหาเกี่ยวกับการปวดเข่า และก็ปวดหัวไหล่ด้านขวา เส้นมันจะยึด แล้วหัวเข่าเนี่ย มันจะมีอาการแบบว่าเจ็บเวลาเดินขึ้นที่ต่างระดับอะค่ะถ้าเดินกับพื้นเฉยๆเนี่ย ก็จะไม่ค่อยเจ็บมาก เป็นหลายปีแล้ว เคยรักษาโรงพยาบาลเขาก็จ่ายยาให้ แต่แม่ก็ไม่ชอบกินยาเยอะค่ะ
ทำไมถึงตัดสินใจเลือกมาที่สลันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ลูกชายอยากให้มาลองรักษาดูด้วยการฝังเข็ม ก็ประมาณ4 ครั้งแล้วค่ะ ครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งที่5
คุณหมอแนะนำให้มาทั้งหมดกี่ครั้งครับ
ประมาณ10 ครั้งค่ะ จริงๆแล้วคุณหมอก็จะนัดอาทิตย์ละครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอดีตอนนี้คุณแม่ก็อาการดีขึ้น ก็เลยทิ้งช่วงไปนิดนึง เดี๋ยวคุณแม่ขอตัวไปพบคุณหมอก่อนนะคะ
ครับมาถึงแล้วขั้นตอนนี้เราจะทำการตรวจวินิจฉัยนะครับ
ขึ้นบันไดยังเจ็บแต่ดีขึ้นเยอะ บางครั้งยังสามารถก้าวสองขาพร้อมกันได้
ตรวจวินิจฉัยเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวให้ผู้ป่วยเนี่ยไปเปลี่ยนชุดแล้วก็ไปเจอกันที่ห้องตรวจนะครับ ของผู้ป่วยคนเมื่อกี้นะครับมาด้วยอาการปวดไหล่ด้านขวาปวดเข่าด้านซ้ายค่อนข้างเป็นมานานนะครับเรื้อรังพอสมควรเวลาเดินถ้าพื้นราบๆเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาแต่ถ้ามีเนินมีชันขึ้นบันไดพวกนี้จะปวดเรื่องไหล่เนี่ยดีขึ้นค่อนข้างเยอะแล้วจะเหลือติดอยู่ตรงตัวขาแล้วก็เข่าวิธีการที่ผมเลือกรักษาแม่ในวันนี้จะใช้วิธีการฝังเข็มนะครับ เดี๋ยวเราไปสาธิตให้ดูครับขั้นตอนนี้ก่อนการฝังเข็มเราต้อง ใช้แอลกอฮอล์เช็ดทำความสะอาดบริเวณจุดที่เราต้องการก่อนนะครับแล้วก็ต้องให้ผู้ป่วยนอนในท่าที่สบายเพราะว่าต้องใช้ระยะเวลา ประมาณ 20-30 นาที ในการคาเข็มไว้นะครับ ครับขั้นตอนต่อไปเป็นการฝังเข็มนะครับจะใช้เป็นประมาณนี้นะครับส่วนตัวขนาดของมันเนี่ยประมาณ 0.25 คูณ 40 มิลลิเมตรนะครับตัวนี้ก็ผ่านผิวไปแทบจะไม่รู้สึกเท่าไหร่และเข็มที่เราใช้เนี่ยจะเป็นเข็มแกะใหม่ทุกครั้งใช้ครั้งเดียวจะทิ้งเลยนะครับ
โอเคครับ เดินเป็นไงบ้างครับผม
ก็เดินสบายค่ะคล่อง
รักษาเสร็จแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ก็สบายค่ะ การฝังเข็มก็ไม่เจ็บค่ะ แต่มันจะรู้สึกตึงๆบ้างช่วงตรงที่เรามีปัญหา
ครับผม
อย่างหัวเข่าอย่างเงี้ย เราเจ็บอยู่เงี้ยมันก็จะตึงๆนิดๆอะไรอย่างเงี้ย